สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง เสรีพิศุทธ์ลั่น อยากยุบกกต.ทิ้ง ทำงานไม่เป็นประโยชน์ ไม่กล้าตรวจสอบทุจริต จี้กกต.ประชาสัมพันธ์วันเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมให้ประชาชนตื่นตัว เวลา สิบนาฬิกาที่ตลาดน้ำตลิ่งชัน พรรคเสรีรวมไทยนำโดยพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวท หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย พร้อมพันตำรวจโทวันไขฟักเอียง ผู้สมัครสสกทมเขต สามสิบเอ็ด ลงพื้นที่หาเสียง ประชาชนและผู้ค้าในตลาดให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น จากนั้นเดินทางลงพื้นที่หาเสียงต่อที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยม ตลาดกรีนวิวสายสอง ตลาดวัดประดู่ เสรีพิศุทธ์กล่าวว่า เมื่อเทียบกับการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา พรรคเสรีรวมไทยมีกระแสตอบรับดีขึ้นเรื่อยๆ ประชาชนให้ความสนใจกับแต่ละนโยบายที่พรรคนำเสนอ แม้ยังไม่สามารถประเมินได้เป็นที่แน่ชัดได้ว่าจะได้สสกี่ที่นั่ง แต่เชื่อว่าผลงานตลอด สี่ ปีที่ผ่านมาของพรรค ทำให้ประชาชนมีความเชื่อมั่น จึงคาดหวังว่าจะได้คะแนนเสียงเพิ่มขึ้น เมื่อถามว่าประชาชนสามารถจดจำหมายเลขของผู้สมัครสส และหมายเลขพรรคการเมืองได้ดีแล้วหรือไม่ นายเสรีพิศุทธ์ระบุว่า ประชาชนอาจจะจำได้ในวันที่มีการลงพื้นที่หาเสียง แต่วันต่อไปพวกเขาอาจจะลืมแล้ว พรรคจึงพยายามรณรงค์ประชาสัมพันธ์เรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ เพราะมองว่ากติกาบัตรเลือกตั้งสองใบเช่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อเอื้อให้มีการทุจริต เมื่อให้ประเมินถึงการทำงานของกกต.ในฐานะหน่วยงานผู้รับผิดชอบ เรื่องการจัดการเลือกตั้ง นายเสรีพิศุทธ์บอกว่าอยากยุบทิ้ง เพราะสี่ปีที่ผ่านมาทำให้รับทราบได้ว่า กกต.ทำงานอย่างไร ส่วนตัวเห็นว่ายังมีความจำเป็นที่จะต้องมีกกต.ส่วนกลางอยู่ แต่โครงสร้างการทำงานซึ่งเป็นการแต่งตั้งบุคคลขึ้นมาดำรงตำแหน่งเช่นนี้ใช้ไม่ได้ อีกทั้งการมีกกต.ระดับจังหวัดจะไม่มีประโยชน์ หากไม่มีความกล้าที่จะดำเนินการ สืบสวนสอบสวนกรณีทุจริตต่างๆ นอกจากนี้ นายเสรีพิศุทธ์กล่าวด้วยว่า ประชาชนยังไม่ค่อยรู้กันว่า การเลือกตั้งกำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ ซึ่งเป็นหน้าที่ของกกต.ที่จะต้องประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนรับทราบ อย่าปล่อยเงียบ แล้วเปิดช่องให้มีการทุจริตเลือกตั้งได้ มิฉะนั้นจะก่อให้เกิดความเสียหาย ผลการเลือกตั้งไม่สุจริตและเที่ยงธรรม ขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice Online อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ